เฮ้ยหรอเดี๋ยวหลบพี่เขาก่อนอุ้ยไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
เรามีแผนการพรุ่งนี้ต้องไปทำงานวันแรก
เราต้องตามยาไปทัน นี่หรอ สู้ๆนะพ่อมารับแล้ว ปลอดภัยอยู่อะ
พี่อุ้มถ่ายเขาเล่น
เดี๋ยวก็จะเล่นไปหาอะไรกิน
บน
เราจะมาทำให้ย่าหยาสลบแบบไม่นอนดึกจะได้ตื่นแต่เช้าไปทำงาน
น้องๆ หนูๆ ก่อนเล่นเครื่องเล่นต้องมัมๆก่อนนะ และอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยล่ะ
พอมาทีก็เนี่ย
ใหญ่ไปไหมพ่อ
คือเด็กชอบ แม่จาฟาไม่เล่นเหรอ อย่า แล้วอย่า พ่อไม่ดูปะ อย่างนี้ดูนะ แล้วอย่า ดูนี่นะ ปลาดาวนะปลาดาวนะดูปลาดาวดูปลาดาว อุ้ย ไม่ดาวอ่ะ
สไลเดอร์ไหมคะแม่พาไปสไลเดอร์ไหม เหาะเลยเหรอ ย่าหยาไม่ยอมแล้ว
อย่าพร้อมยังไปนะ1 2 3
นะค่อยๆนะค่อยๆนะ
ภารกิจวันนี้ครับ ช่วยหมูปีนเขานี่หรอ สู้ๆนะพ่อมารับแล้ว โอ้ หน้าแดงแล้วอย่า
แม่หรือน้อง
ที่นี่เจ๋งนะเพื่อนๆผมว่าตรงเครื่องเล่นเขาอ่ะมีหลายแบบมากเลยทั้งตะข่ายทั้งปีนหน้าผา นะครับ zipline เสาชิงช้านะครับแล้วก็สไลเดอร์โหเจ๋งมากเลย เจ๋ง
ตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือให้ตัวเองก่อน
แล้วหนูก็จะเจอสไลเดอร์สีฟ้าที่หนูตามหาอยู่
ใช่ปะสไลเดอร์สีฟ้าอยู่ไหน
ใช่ไหมหนูตามหาอยู่ปะ ไปเลยคุณแม่ support หน่อย
นี่มันสูงกว่าอันเดิมนะพี่บูม
โอ้โหวิ่งหน้าตั้ง
อันนี้ปรับเซียนเลยเพื่อนๆ เป็นแบบ จำลองแบบปีนเขาอะครับ ไต่เขาไต่เขา ดู ว่าน้องจะ ได้ไหมอะ
หนูทำได้หนูใจเย็นๆหนูทำได้
พ่อสอนนะพ่อสอน
เดี๋ยวป๊าป๊าสอนเดี๋ยวป๊าป๊าสอน
อันนี้รู้สึกว่าน้องเขาจะยากไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จต้อง support น้องเขานะครับมาพ่อสอนมา โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะอย่า
ขาขึ้นนะตอนนี้จับไปได้บ้างน้องจับไปได้บ้าง
ถุงเท้าแน่เลยพี่ภูมิมันลื่น
เท้าลื่นว่ะถอดปะ
ถอดเลยก็ได้
เนี้ยมันลื่นไปอะลูก นะ
โอ้โหเร็วเลย เร็วเป็นลิงเลย
คือไม่ต้องจับเลยอะแค่ไต่ๆไปอะ ที่นี่ก็มี zipline ครับเป็น zipline สำหรับเด็กนะครับเนี่ยที่นี่ก็ให้เล่นกันตามอิสระเลยแต่ว่าก็เรื่องระบบ safety เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง ดูแลนะครับ ดูแล้วปลอดภัยอยู่ครับ
ไม่เขาอยาก จับด้วยนะเดี๋ยวแม่จับแม่พ่อจับ
Zipline ก็ ไม่ได้เล่นนะครับ น้องอาจจะเด็กเกินไปอะแต่ว่าเดี๋ยว2 ขวบครึ่งเจอกันครับ เดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อให้น้องเล่น zipline นะครับอยากชอบเล่นไหมชอบปะ ชอบไหม อุ้ย
อุ้ยชอบ
ชอบกลับบ้านเลยไหมเอากลับบ้านตบมือเอากลับบ้านตบมือ โอเค เจอกัน EP หน้านะครับกับเครื่องเล่นใหม่ของย่าหยาเดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยกลับบ้านเลยไปเจอกันข้างหน้าครับขอบคุณที่ดูพวกเราครับ มาแล้วเพื่อนๆกำลังหนุกเลยไปดูกัน เนี่ยเฮ้ย
ฮ่า